ประการที่4นะครับจะได้อารักขาของที่ใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อเนาะนะครับในของเล็กน้อยพระเจ้าจะให้เราดูแลของที่ใหญ่ขึ้นพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้เราขึ้นเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นนะครับ อุปกรณ์หรือว่าทรัพย์สินนะครับหรือว่า เงินนะครับพี่น้องนะครับ คือ ถ้าพระเจ้าอวยพรเรามากๆผมจะบอกถ้าพระเจ้าอวยพรเรามากมากๆเนี่ยอวยพรได้ไหมได้ แต่พระเจ้ารู้ว่าเมื่อเรามีเงินมาก มีเงินเยอะ เราจะเป็นคนคนหนึ่งนะครับพี่น้องพระเจ้าก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับเอาแค่นี้ไปก่อนทำนะครับฝึกไปก่อนฝึกบริหารจัดการไปก่อนพระเจ้าก็ให้มาเพื่อพี่น้องรู้ไหมเมื่อเช้านี้นะครับ ผมไป ครับน้ำมันเมื่อวานนี้เติม300นะพี่น้องนะครับ ไปโพนทรายวันนี้ขับไปเกษตรนะครับและทั้งไปทั้งกลับ เมื่อเช้านี้นะครับมันเหลืออีกนิดเดียวมันจะถึงขีดนะครับมันจะโชว์ เมื่อคืนนี้ผมอธิษฐานกับพระเจ้า ได้โทรนัดกับพี่น้องที่อยู่เกษตรแล้ว นะครับโทรนัดแล้วนะครับผมอธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าต้องให้ไปกลับให้ได้นะไปกลับให้ได้นะพระเจ้าจะให้น้ำมันหมดนะครับก็ขับไปนะครับเรา ไปถึง ยังไม่ออกจากบ้านของทางเลยน้ำมันโชว์ปึ้งขึ้นมาโอ้โหขอบคุณพระเจ้าทำไงดีเนาะทำไงเนาะจะไปกลับได้ไหมนะครับเพราะว่าเกมันหลอกนะครับ ผมก็ไปถึง บ้านเป้านะครับ บ้านโก้นะครับบ้าน ผมว่าโทรกลับมาหาอาจารย์โทนี่แล้วว่าอาจารย์โทนี่ น้ำมันรถเหมือนเขาอยากกลับก็ได้เขาจะไปเขา เดี๋ยวขอยโทรบอกพี่น้องทุกคนว่าเขาไปก็ได้ นะครับรถมันไม่มีน้ำมันคิดไปคิดมา เขาอธิษฐานกับพระเจ้าแล้ว ลองเบิ่งด้วยความเชื่อของเขา เขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว น้ำมันขึ้นโชว์นะครับแล่นหาปั๊มนะครับลองบ่พอ นะครับแล่นประมาณ 30-40 กิโลพอปั๊มไปครับไปฮอดปั๊มน้ำมันนะครับจอดมองนาไอ้ นายที่เครื่องเติม วันนั้นดับเครื่องรถมันดับเองน้ำมันเหมือนพอดีพอดีเลยครับพี่น้องนะครับเคยเป็นนะครับก็ได้ความเชื่อของเขาอธิษฐานกับพระเจ้า ดับเครื่องเลยนะครับเปิดไฟพาหมาไว้เปิดกุญแจอีกเครื่องปุ๊บน้ำเข็มน้ำมันมันเดือดขึ้นปิ้งขึ้นมานะครับสตาร์ทบึ้ง อ้าว ว่างหันมันเกือบมันตกมากนะครับฮอดขีดแล้ว นะครับคือมันโชว์แล้วแต่เข็มมันเด้งขึ้นมามองตรงกลางๆนะครับตรงกลางล็อกมัน โอ้ขอบคุณพระเจ้าแล้วครับไปฮอดนะครับเอาไปพูดนะครับน้องเป็นจังไรเนาะนะครับก็ ขับรถไปเติมน้ำมัน200สามารถนะครับตอนแรกน้ำมันมันช่วยตั้งแต่อยู่หนีแล้วนะครับพอดับเครื่องเปิดเครื่องมาเอ้าแลนฮอดเกษตรเลยขอบคุณพระเจ้านะครับด้วยความเชื่อของเราเนาะนะครับเอเมนนะครับ